ไงพี่
โอ้โห
คือเราไม่ให้ไม่ต้องให้เขาลงมาแล้ว อยู่นั่นแหละ
ใช่ครับ
เดี๋ยวตกเย็นก็เอาหมอนผ้าห่มก็โยนขึ้นไปข้างบนเลย
ที่กินที่นอนที่เดียว
วันกินคืนหมอนผ้าห่มเสือผืนหมอนใบนะ
หมอน
ได้บรรยากาศมาก
ครับผม อ่าช่างใหญ่นะฮะ
ยำหมูยอก็มีนะ
กินที่สูงนะครับ
ลุงตั้ง
กินอยู่ที่สูงนะตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวจิโก้เดี๋ยวจะเหยียบรถไปนะ เดี๋ยวมันจะขวางถนนให้เล็กลง
ในหม้อมีอีกเยอะนะคะลุงผัดหมดเลยห้าห่อ
มีแต่คาดว่าน่าจะไม่หมด
คาดว่าน่าจะ
ถ้าคิดโกอาจจะไม่พอ
ไม่พอครับห่อเล็กนิดเดียว
ต้องดูพุงจิโก้
ยิโกกินทีละสาม
ต้องดูพุงจิโก้หน่อย
สี่
จริงๆเขาไม่เรียกว่าพุงนะงั้นน่ะเขาเรียกอะไรรู้ไหม
อะไรครับ
ถังเบียร์
อ๋อ
ถังเบียร์เลยเลย
เขาเรียกทาว
ทาง ทางเบียร์เจแปน
ทาวเวอร์
แต่ว่ามาอยู่กับลุงช่างเดี๋ยวก็ยุบลงไปทีละนิดทีละนิด
ยุบหรือเปล่า
ขออนุญาตถ่ายนะครับ
ยิ่งเหนื่อยยิ่งกินค่ะแม่ดา สไตล์ญี่ปุ่นคือทำงานหนักแล้วก็ต้องดื่มตอนเย็น
โอ้มองกินข้าวเองก็กินสูงก็น่ะเรามองกินข้าว
อืม
มันแก้เมื่อยนะ
มีโทรศัพท์หรือโทรไม่ติดอ่ะอย่ามีดีกว่า
โอ้ ชาร์จแบตอยู่ในห้องครับ แบตมันเมิดเครื่องมันเสื่อม
อันนี้
แบตมันเสื่อมเร็ว
แล้วที่เอาให้ตัวไหนที่ให้น่ะ
ตัวให้ผมถ่ายคลิปครับ ต้องขอกราบขอบคุณอย่างสูงครับ
เลิกกินข้าวเราไม่ต้องให้ลงมานะ
เขาเรียกว่าพัตตาคารลอยฟ้า
ครับ
โอ้นอนกินนอนกิน
นี่นี่
โอ้ลีลานี่หลายอย่างขนาดนอนลีลา
น่าทานขนาด
กินก็กินท้องฟ้า กินอยู่นะนั่งกินทอดไข่เนาะ
ผัด
ยอดดูประมาณห้าล้านบ่หรือสิบล้าน
ไข่ดาว
เออไข่ดาวนะ
ได้ครับ
อันนี้กินผัดอันไม่อย่างบอกผัดเส้นบ่
ผัดมาม่าผัดมาม่า
โอ้ผัด
แอน
ไม่ต้องให้ลงนะ
มาม่า
กินผัดมาม่าเด้อ กินข้าวกินข้าว
ป้ามาดูเขากินข้าวบนหลังคาด้วยครับป้า
โอ้ขอให้มีความสุขนะ
สอดเด็ดนะฮะ
ทำ
ครับ
สอดเด็ด
ทำเหมือนหนูเลยเนาะทำตัวเป็นหนูเลยเนาะ
อยู่ง่ายกินง่ายครับผมไม่ต้องหรูหราอะไรนะครับผมช่างใหญ่ของเรา
โอ้อยู่เพราะว่าแบบง่าย ๆ คือ ได้ทุกสถานการณ์นะการอยู่การกิน
อ่า
การพักผ่อน
อันนี้ภัตตาคารลอยฟ้า
ครับผมถูกต้องครับผมเยี่ยม
ชั้นชั้นดาดฟ้า
ขนานแท้และดั้งเดิม้
โอ ไม่ธรรมดานะครับผม
ฟ้าตก้
โอ คำหลวงเลยวะ
อื้อหื
เออหิวเขาวเลย
อ
โอ้หิวเขาวหิวเขาว
อย่าบอกใครเชียว
สามโมงแล้ว
น่าจะเป็นมื้อที่อร่อยที่สุด
หิวข้าวแล้วเนี่ย FC
อืม
ยั่วมากเลยปลาลงหันคำหมดไง
จะไปหาซื้อมาม่ามาพัดละบาทเนี่ย
สั่งพันลืนน้ำลายน้ำเลย
อร่อยที่บรรยากาศหรือเปล่าคะ เปลี่ยนบรรยากาศเนาะ
โอ้โหเอาเอาอีก เอาอีก เอาอีกอืม
อ๋อตัวคำนี้แหงคักบาด
อืม
คุณลุงนี่กินอย่างกระแซบเนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บอืมฟินมากเลย โอ้
ไม่ห่วงให้ห่วง มาตรฐาน ก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับ พี่น้องหลังจากที่
ไปซื้อเหล็กมา
ครับ เราก็ทำโครงหลังคา จากฝนที่ว่าสิสิตกกับบ่ตกครับมื้อนี้
เช็คอากาศแล้ว เช็คอากาศแล้ว
ครับผมก็ถ้าหากว่าไม่รื้อหลังคานี่ฝนอาจจะตกได้
อืม
ถ้ารื้อหลังคาแล้วนี่บ่มีตกเลยมื้อเช้านี่สิตกมาแล้วโปะเปะโปะเปะโอ้สงสัยสิเปียกเบิดว่าคืออยู่ในใจ เปียกเบิดคักๆ
จ่าเอ็ม
ครับ
ถามลุงพันธ์นี่มีความรู้สึกยังไงจะทิ้งจำปาดงไปสักประมาณสามเดือน ถาม
เอาแล
ผมยังไม่ได้ขออนุญาตลุงนะค้
หน่อยพี่โอ๊
ว
รับขออนุญาตนะตอนนี้เลยครับผม
ถามหน่อยพี่โอ๊
ขออนุญาตภารกิจสามเดือนครับ
อ่า อธิบายหน่อย อธิบายหน่อย
ก็เอาสรุปว่า
พูดกับผมมาคร่าวๆแล้วเมื่อกี้
ก็สรุปว่า
น้ำตาไหลน้ำตาไหลด้วย น้ำตาไหลด้วยถอดถอดน้ำตาออกน้ำตาไหลเออ
เอารถเขามารถเขามา
อ๋อพูดแล้วน้ำตาไหลทันทีเลยนะคะ ยังไม่ทันพูดเลยนะคะไหลก่อนเลย
ก็ ใจหายนะ
อะไรครับผู้กำกับ
ลุงพันธุ์ผมฟังเมื่อกี้ผมใจหายนะ
วาย
ก็มัน
ผมนี่หายใจเลย
เหตุผลความจำเป็นเนาะภาระหน้าที่ของแต่ละคนมันแตกต่างกัน
มาเลยครับมาเลยครับ
มาเลยครับผม
ถ้าหากว่าเราจะ
ร้องไห้
อธิบายมันผัดอันนั้นก็เลยสรุปว่าขอเวลาส่วนตัวสามเดือนไปอยู่กับ
ครับผม
ครอบครัวซะก่อน อยู่กับครอบครัวแต่ว่าการทำคลิป
โอ้ยอยาอยาอยาโอ้ยอยากเชื่ออยู่กับครอบครัวทุกวันเนี่ย
เอาต่อต่อ
โอ้ยไม่อยากเชื่อโอ้ยกินมาม่าอยู่เดี๋ยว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 มันไม่อร่อย
การทำ อย่าสติข่อยอยู่ใส่เนาะ
เอามาเนี่ยเอามายืมเนี่ย
ก็คือ
ป้าแตนแตน
อืมโอ้น้ำตาซึมเลยลุงพันธุ์นะอืมตื้นตันนะ
เปิดใจลุงพันธุ์ป้าแตน
คือเราก็อยู่มาโดยตลอดเนาะแต่ก็เข้าใจทุกอย่างแล้วก็เป็นกำลังอกกำลังใจทางลุงกับป้าเพิ่นมาโดยตลอดนะแต่ว่าด้วยเอ่อความจำเป็นแต่ละคนมันแตกต่างกันอย่างนั้นแล้วก็ภาระ ก็แตกต่างกันไป ก็เลยว่า เออ มัน
ภาระหรืออยากมีภาระ
เอ่อภาระมัน
เติมเติมเข้าไปครับอยากมีภาระ
ภาระมันมีอยู่แล้ว แต่ไม่
ภาระมีทุกคนอยู่แล้วแต่ว่า
ไม่อยากมี
ลุงพันธุ์อะอยากมีภาระ
ก็เลยว่า เออ ขออนุญาตสามเดือน มีนาเมษาพฤษภานะครับ
โอ้ยไม่ต้องขอไม่ต้องขออนุญาตไปเลยสามปี
แต่ว่า
เออ
เอาเอาอนุมัติเลย
โอ้
ก็เลยว่าอุ้ย เราก็ก็ไปก็ทำคลิปนะนะทำคลิปคือเก่าคือเดิมตามที่เราได้ทำนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ถ่ายบรรยากาศอยู่ตรงนี้เนาะเราเข้าใจอยู่ส่วนความรักความจริงใจความคือฮอดคิดถึงเป็นห่วงเป็นใยก็มีเหมือนเดิม คิดถึงวันไหนก็มาวันนั้น
ค่ะ
อืม ว่าเพิ่นไม่ได้ทำรั้วไว้
ถอดถอดถอดแว่นตาถอดแว่นตา
ค่ะ
น้ำตาไหล
น้ำตาไหลน้ำตาไหล
ผู้กำกับเพิ่นสั่งครับไล่แล้ว
น้ำตาไหล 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 เอาเอาน้ำนั่นนี่เอาน้ำเอาน้ำบนให้ไปแตะเอาน้ำบนให้ไปแตะ
คือ
เอาแตะนี้ลงมาน้ำบนให้ไปแตะ
ครับ
ไหนไหนมีน้ำ
ก็
แตะทหาร
ไหมเนี่ย
นี่ละ
ตาเนี่ยมันก็ไหล
ก็เป็นความรู้สึกที่แบบ ทีแรกก็ว่า เออเรา
ร้องไห้เลยร้องไห้ร้องไห้
เราเรา
ได้เวลาแล้วได้เวลาร้องไห้ร้องไห้
โอ้ผู้กำกับนี่เนาะ
เราก็เลยว่า เออ พอดี อธิบายบ่ถึงนะก็เลยขอ
ร้องเลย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 
นั่นนั่นล่ะ แต่แต่ไม่มีเหตุผลอย่างอื่นนะ บ่ได้หมายความว่าเราเราจะทิ้งลุงป้าไปหรืออะไร
ให้เขาได้พูดกันลง
เหรอ
ต่างๆเราไม่ได้มี
อ๋อยังยังไม่ถึงบทซึ้งใช่ไหม
ไม่ได้มีแบบนั้นนะ
ยัง
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่เพียง
กำลังเปิดใจอยู่
เดี๋ยวก็ตัดเขาดราม่าแป๊บนึง
ครับ ก็อยากบอกลุงตั้งแต่ตอนตอนมาแล้วล่ะ ตอนตอนหลังจากบวชเนาะ
ครับผม
Stop stop รอก่อน
ก็เลย เออ เราก็ได้อยู่กับเพื่อนมาก็พอดี ตอนนั้นก็ช่องมีปัญหาด้วยเนาะช่องมีปัญหาก็คิดว่าช่องบ่อยู่แล้วล่ะเออช่องคงไปแล้วล่ะ
ครับ
แต่ก็ช่องยังอยู่ เราก็ค่อยๆพัฒนามา ก็เกี่ยวกับเอ่ออ่าหน้าที่การงานเนาะแล้วก็ครอบครัวแล้วก็ภาระต่างๆหนักพอสมควรอยู่
อืม
ก็ประมาณนั้นล่ะ
เอา หนักที่ไหน
ครับผม
ในบ่าไม่เห็นมีอะไรเลยมันหนัก
เดินทางวันไหน
ฮะจ่าเอ็ม
ก็ว่าวันจันทร์ครับ
เหมือนกัน
วันจันทร์
แกบอกว่าหนักแต่ปัดดูที่ในบ่าแกมีอะไรบ้างอ่ะ
พูดแล้วใจหายเหมือนกันนะ พูดแล้วใจหายเหมือนกันนะลุงพันธุ์เนาะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เรากบเกลือน
ครับ
โอ
โอ้ยเขา
เรากบเกลือนนี่
้
ไปแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็
ก็เป็น
แต่สะแต่ว่าสามเดือนมันก็ไว
กลับมา
เดินทางวัน
เหมือนกันนะเนาะ
ไว้ไว้
จันทร์เนาะอีก
ไม่ไว
แป๊บ
สองวัน
ไม่ไว
เดียว
แป๊บเดียว
มืออื่นมือเฮือนน่ะ
ก็
น่ะ
ค่อยให้ไปสามปีเลย
โอ
ใจหายใจหายค้รับใจหายครับ
เรากบเกลือนอยู่
อยากมาก็มา ผมบ่ได้นั่นแหละคือฮอดผมก็มา
น้ำตามันอยู่
โน้
แต่ว่า
ข้างในนะคะ
รถส่วนตัวแล้วท่าน
มันไม่ได้อยู่ข้างนอก
เป็นหยัง
ขับรถไปส่งเราเอาไปเบอร์เลยรถเราถึงใบยางถึง
สร้างว่าเด้
เอากลับไปบ้านเลย
บ้านหลังนี้ก็
ไม่จ้าถามก่อนว่าบ้านหลังไหน
หือ
ถามแกก่อน
บ้านหลังนี้ไหม
นั่นมาแล้ว
บ้านหลังนี้ให้หนูดูแลเนาะ
อันนี้ก็ให้นุดูแลกับหมวดเอ็มนี่นะดูแล
อ๋ อ ผมก็มาเสาร์อาทิตย์เนาะ
เออเออมาพักมาอย่างดูแล
เราก็ไปแค่สามเดือนนะคะไป
เออ
ไหน
เคลียร์ภารกิจที่บ้านเนาะ
ค่อยจะ
ไป
ยกให้ลุงไปเลย
ให้เจ้า ค่อย
นะคะ
ให้เจ้ายกกลับบ้าน
ที่บ้านนะคะ
เออ บ้านนี่ก็ยก ให้ลุงกับป้าไปเลย
สำหรับคลิปนี้นะคะ
เจ้าก็ลุงพยาพันธ์เดี๋ยวพยาพันธ์คือก่อรถที่ตีเจ้าเหรอ
โอ้ย
ร้องเลยร้อง
ฮะ
น้ำตาไหลแล้ว
เลยร้อง
ผู้กำ
ครับ
เลย
ผู้กำกับบอกให้ให้อยู่
ฮะ
บ้านนี้
ห้องเก้าบอกให้
ก็คือยกให้ลุงกับป้าไปเลย ให้เบ่าวนุกับจ่าเอ็มอยู่ถ้าผมมาผมก็มานอน
อ้าว
เอาสรุปจะยกให้ใครสรุปจะยกให้ใคร
ยกให้ลุงให้ป้า แต่ผมก็สิมาอยู่คือเก่า
ก็ยกให้ลุงกับป้านั่นแหละ
แต่ผมก็จะมาอยู่
ยกให้เลย
ตาไหลน้ำตาไหลเอาเอา
เหมือนเดิม
เออ
น้ำบ่อน้อยแตะนะ
มากะ
แตะแตะหางตา
มาพักเอา นั่นนะโอ้ยสามเดือนแป๊บเดียวคราวเดียวเนาะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
เดี๋ยว ลูก
เอาไปถามเพิ่น
ฮะ
ไปถามเพิ่นไปยืนนำกันเพิ่น
ถามมายัง
ไปถาม
กันเดาบ่ยากเพราะว่าเพราะว่าลุงพันธุ์เนี่ยแกคุยกับป้าอยู่แล้ว
ว่า
อืม
ก็ถามว่าธรรมดาเด็กๆก็ปิดเทอมมันกี่กี่วันกี่เดือนก็ประมาณสองเดือนกว่าๆ
เพิ่นจอบอยู่
แต่ถ้าถ้าถ้าเด็กโตขึ้นหน่อยก็จะเป็นประมาณสามเดือน
แหม ช่วง จิโก
ครับผม
แล้วทีเนี้ย
ช่วงนี้ ช่วงนี้คอนเทนต์ครอบครัวมาเลย
คอนเทนต์ครอบครัวมาเลงเนี่ย
กลับไปอยู่
เดี๋ยว
จะกลับไปอยู่กับครอบครัว
กินมาม่าอยู่เนี่ยกินไปอ้าปากอยู่หันละหลังคาไฟให้มันแล้ว
โดน
ฝนมานี่สิได้ย่ำหัวผู้อันมั่งหลังคากันได้
เออ
นาน
โอ
เออ
้
เจอของจริง
บอกแล้วอยู่ซื่อ
หวานเจี๊ยบ
เอาครับ
ปากวิวซื้อลูกพันธุ์แกก็สามเดือนก็ลูกแก ลูกแกก็ปิดเทอม
ครับ
ครอบครัวแกก็มีหลายครอบครัวอย่างเงี้ยแกก็อยากจะให้มารวมตัวกัน
ครับ
แล้วก็อยู่กับลูกๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยครัวหนึ่งครัวสอง ก็ถ้าแกไปอยู่บ้านก็ฝาก FC ดู
ๆโอ้ย
ฝาก FC ดูคลิปให้ลุงพันธ์แทนบ้านนอกด้วยนะคะสามเดือน
ครับผม
มีหลายครอบครัวมีหลายครอบครัว
แกก็อยากอยู่กับครอบครัวอยู่กับลูกๆอย่าห้าวร้ายหมาน่ะเยอะ
ใจเย็นแล้วก็เกลือนอยู่
อ๋อ
ไปเราเราไปไปที่โดมดีกว่าไหม
เราสีเสาแล้วเลยก็เกลือน
ฮะ
เราไปที่โดมดิ
นี่แหละ ลุงก็รู้ว่าลุงพันธ์จะไม่อยู่เพราะป้าพอลุงพันธ์ไปซื้อหลังคาป้าก็เลยบอกลุงว่าลุงพันธ์ก็จะ
อ๋อ
กลับบ้านนะสามเดือน ก็บอกให้รู้ว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่เด็ก ๆ ปิดเทอม
อืม
แล้วแกก็คือป้าอ่านเอาแล้วว่า แกก็สบายใจแล้วเพราะว่าปกติถ้าไม่มีลุงก็ลุงพันธ์ก็จะไปส่ง รับส่งเด็กๆแกก็ห่วงตรงนี้ด้วย
ครับผม
แล้วก็เป็นช่วงที่ลูกของแกก็ปิดเทอมด้วย ก็เป็นจังหวะแล้วก็ช่วงที่กระแสมันทุกอย่างมันกำลังแบบเงียบสงบอะไรแบบนี้เราก็อยู่ของเราไปลุงพันธ์ก็เลยมีโอกาสได้กลับไปที่บ้าน
เขาปิดสิบหามือแหม
เสร็จธุระก็กลับมาไปมามาก็มาดูกันว่า แกจะยังไงก็ฝากดูคลิปให้ลุงพันธ์ด้วย เพราะว่าแกก็ต้องเขาเรียกว่าแต่ละเดือนก็หาเรื่องครอบครัวเหมือนกัน
ไม่ไม่ ไม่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 เหลือผัดมาม่าไม่เหลือ
นับหนึ่งหอดสองหอดสามมาขั้นแขนมันบักกินหินย่นใส่เนี่ยเนี่ยแม่นปะ
อืมลุงพันธุ์
ครับ
เอารอ
ค่อยจะรู้มันจะบายพอหรือยังจะสบายหรอก
ขอบคุณ ขอบคุณ
ขอบคุณ
ก็
ขอบคุณกับความรู้สึกที่ดีๆนะ
ครับ
อ่า
เราก็มีความรู้สึกที่ดีกันตลอดไปครับ
ก็ ก็ด้วยความรักความอบอุ่นครับ
ครับ
ขอบคุณพี่น้อง FC พี่น้องปองปายครับทุกทุกคนครับกับผมครับพี่น้องเด้อขอลานะครับจากกระดูกสามปีแล้วครับ
ก๊อปปี้ก๊อปปี้
คืนฮอดผมก็มาเด้อผมจะมาเสาร์อาทิตย์มาเมื่อใดผมก็มาเด้อผมบอกไว้ก่อนเด้อ
มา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 
แต่คือคร่าวๆว่าจะกลับไปพัก
อย่าว่าได้เมื่อวันจันทร์วันอังคารสอดมา
เพราะว่ากลับไปพักอยู่กับลูกลูกปิดเทอม
อืม
แต่ก็อยู่กับลูกกับเมีย
อยู่กับครอบครัวกับลูก
บักคำน้อยบักคำน้อยเนาะ
อยู่กับลูกกับเมียขั้วนี่ลูกกับลูกกับเมียขั้วนี่ เพราะว่าแกเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความผูกพันกับลูกกับเมียไม่เท่าไหร่แต่กับลูกแกน่ะที่หนึ่งเพราะแกที่
มีหลายครอบครัว
บ่ได้หลีกทางหมดเลย
ก็มีลูก รถมาหลีกทางไปไปราคาให้มันแล้ว.